สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ หนูดีอยากจะพาทุกคนมาดูสวนผักยามเช้าของหนูดี แล้วก็ต้องบอกว่า มีเสียงนกร้องตลอดเวลาเลยอะคือน่ารักมากไม่รู้ ว่ากล้องจะจับเสียงได้ไหมนะ แต่แบบแล้วลมเย็นมากทุกคน นี่คือบรรยากาศสวนผักกลางเมืองเดี๋ยวให้ดูนี่อันนี้หนูดีปลูกศาลาอยู่ริมสวนนะคะ แล้วก็จะมี แบบพยายามทำให้เหมือนบ้านต่างจังหวัดที่สุดอะแล้วแบบทุกคนดูลมดิคือใบไม้จะไหวหมดเลยอะตอนเช้าช่วงนี้ลมจะดีมากๆเลยนะคะ อากาศเย็นสบายเนาะ เดี๋ยวดีจะพาไปดูช่วงนี้นะคะ เรามีดอกไม้ออกเยอะมากๆเลย จะพาไปดูผักแต่ละชนิดเนาะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามีแขกมาเยือนสวนของเราด้วยนะคะ นี่ช่วงนี้ดอกดาวเรืองบานเยอะมากเลยทุกคน แล้วก็มีดอกบานชื่นนะคะ มีดอกเวอร์บีนานะ อันนี้คือดอกอะไรนี่ไม่แน่ใจชื่อ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะพาเดินมาทางฝั่งนี้ของสวน เราไปดูแขก คือแขกเจ้าเนี้ยคือจะย้ายมาอยู่เป็นสมาชิกในบ้านแล้วล่ะ ดูดอก อันนี้ดอกบานชื่นนะคะซินเนียเนาะ หนูดีมีทั้งแบบกลีบซ้อนกลีบไม่ซ้อน อันนี้คือโต๊ะปลูกผักนะคะ ผักสลัดเราตอนนี้ก็มาขึ้นอีกแล้ว ต้นเนียมหูเสือออกเยอะมาก ทางฝั่งนี้ของสวนซึ่งเป็นศาลาด้วยนะคะ เถียงนาน้อยนะคะ เถียงนาน้อยก็นั่งสบายมาก กุหลาบนะคะ กุหลาบที่คุณแม่ดีให้ต้นอ่อนมาเนี่ย ต้นตอมาก็เราเลี้ยงเราก็ให้ดอกเยอะตลอดเวลาเลยนี่ให้ดูอันนี้ เจ้านี่นะคะ นี่อันนี้ <laughs> หนามหนามหนามอะจิกน้องลงมาให้ดูนี่ แล้วก็มีดอกตูมรอบานเต็มไปหมดเลยอะน้องยังอยู่ในกระถางเลยนะเพื่อนๆโอ้นี่พันธุ์นี้ก็สวยให้ดูพันธุ์นี้นิดนึง แต่ว่าดอกนี้อาจจะแบบปูปูปะปานิดนึงนะคะ ส่วนเจ้านั่นนะคะ น้องขนตางอนน่ารักไหม แล้วก็แบล็คเบอร์รี่มาแล้วจ้า นี่ยังเป็นลูกอ่อนอยู่ ได้กินไปหลายรอบแล้วนะคะ นี่ดอกแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นต้นพันธุ์เนื้อเยื่อ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่นี่อันนี้ดอกเริ่มโทรมแปลว่าลูกกำลังจะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กันหนูดีพาขึ้นโต๊ะ ได้ยินเสียงไก่ป่ะนี่ไก่เพื่อนบ้านนะทุกคน นี่เคลเดี๋ยววันนี้ดีจะตัดเคลไปทำอาหารนะคะ ส่วนเจ้านั่นนะมะเขือเทศเดี๋ยวดีรอพี่โพมาเก็บ เพราะว่าเขาเป็นคนฟูมฟักน้องมาดีไม่อยากแย่งเก็บ นี่ออกลูกสีแดงเต็มไปหมดเลยนี่ นั่นนะคะ นี่เขามาขึ้นเองนะคะ เราก็เลี้ยงกันไป ผักสลัดค่ะ เยอะมาก รวมถึงเจ้านี่ ครั้งแรกของสวน พริกหวานพริกตุ้มนะคะ ไก่น่ารักมากทุกคน นี่ดูสิ นี่ลูกเริ่มมาแล้วนะ ไม่ได้เล็กๆนะ ต้นเล็กๆแต่หลายหลายลูกนะคะ 5 ลูกอะดูนั้นสิ 5 ลูกอะใช่ย่อย นี่โต๊ะผัก โต๊ะผักช่วงนี้ก็ฟูฟ้าดูพี่เคลนะคะทุกคน พี่เคลบนโต๊ะผักก็ยังมีบานชื่น แต่เดี๋ยวรีบพาไปดู นี่ดูเคลหยิก น่ากินไหมล่ะ เต็มไปหมดเลย นี่แล้วก็นี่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 สมาชิก นางชอบแอบมาเนาะดูใกล้ๆไปดูใกล้ๆซูมซูม สวัสดีค่ะ ดิฉันก็ทาสแมวนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้านี่เหมือนเบอร์รี่ใช่ไหมนี่คือพี่ลังกาสานะทุกคน ความทาสแมวเนาะพอเห็นแมวมาดีก็แบบที่บ้านนะคะจะ <coughs> มีพ่อบ้านอยู่ด้วยนะคะ ชื่อคุณน้าบุญมีนี่บอกคุณน้าบุญมีคะนะน้ามีคะอย่าเพิ่งรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเขาหนีนี่ ดูทุกคน สวัสดีค่ะ นี่ดีไม่ได้เข้าใกล้นะดีซูมเอาตัวใบข้างหน้านี่คือเล็บครุฑลังกานะคะ ที่เห็นเป็นใบเหมือนถ้วยนี่ดูนางจะหนีไหมนางไม่น่าจะหนี สวัสดีค่ะ หลับอยู่นะคะ เฮ้ยทุกคนดิภูมิใจมากเลยนะ เวลาที่เรามีสวนแล้วแบบมีแมวมาอยู่ มีนกมาทำรังอะไรเงี้ย ตัวนี้รู้สึกเคยมาคลอดลูกที่สวนดีด้วยนะทุกคน นางมาคลอดลูกหลายตัวเลย แล้วก็ทางจะมีแบบมูลนิธิเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยค่ะเราก็มีการพูดคุยกันว่าควรพาน้องไปทำหมันไหมเหมือนให้แบบยิงยาสลบแล้วพาไปทำหมัน แต่ว่ายากแบบโอ้โหยากน้องแบบน้องไม่ค่อยอยู่นิ่ง ส่วนอันนั้นก็คือโต๊ะแคคตัสหนูดีนะคะ แล้วก็มีเคลที่เอามาใส่กระถางไว้ที่เราย้ายออก อุ๊ยเงียบก่อน เดี๋ยวน้องนี่ว่าไงคะ มีอะไรคะ เห็นไหมข้างๆมีนกชมพูสองตัวนางไม่จับกินนะจ๊ะนางบอก นกอะไรแข็งจังเลยกินไม่ได้ เฮ้ย อย่าไปดิไปไหนอะ Where are you going? โอเค โอเคเราต้องนั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ คือตัวนี้พี่สุตั้งชื่อว่าตัวนี้น่าจะขาวดำแล้วมีอีกตัวดำล้วนดำปลอด ชอบมาขออาหารกินนะคะ เราก็ให้อาหารกินเนาะโอเคไปละให้น้องได้พักผ่อนตามอัธยาศัย อันนี้ก็จะอยู่ในโซนโต๊ะเพาะชำนะคะ ก็อาจจะแบบรกๆนิดนึงเนาะอันนี้เป็นโซนอยู่ใต้หลังคาเนาะเพราะฉะนั้นแมวก็จะชอบมาอยู่นะคะเอาอาบน้ำนางรู้ว่าเราแอบดู โอเค โอเคไปละค่ะ ไปละค่ะ ไปละค่ะ <coughs> นี่ต้นโกโก้นะคะ เป็นต้นโกโก้ที่ออกลูก ยังอยู่ในกระถางอยู่เลยค่ะทุกคน แล้วแบบเคยได้เป็นลูกค่อนข้างใหญ่แต่เนี่ย คือไม่ไหวแล้วอะน้องออกมาเราไม่ได้รับการทนุบำรุง เออ แต่ว่าดอกเขาก็น่ารักแหละให้ดูไกลๆนิดนึง ดอกเขาน่ารักมาก ดอกจะหน้าตาประมาณนี้ ไม่โฟกัสนะคะ นี่นี่นี่ดอกไม่รู้จะโฟกัสไหมนี่ นี่ก็ประมาณนี้นี่คือดอกโกโก้ เนาะแล้วเนี่ยค่ะ <coughs> บรรยากาศอันนี้ดีเคลียร์โต๊ะนะคะ ก็เลยจะมีพืชในกระถางหนูดีเอามาฝากวางไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงเคลียร์สวน ส่วนกระบะเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเป็นกระบะที่เอาไว้เพาะเลี้ยงไส้เดือน แต่กลายเป็นว่า ไส้เดือนอ่ะเขาขยายไปตามโต๊ะตามอะไรหมดแล้วทุกคน คือบนนี้นะ ถ้าเพื่อนๆมาตอนกลางคืนนะ จะเห็นไส้เดือนอ่ะออกมาเต็มไปหมดเลย แล้วตรงเนี้ยที่ทะลักออกมาตรงเนี้ยคือมูลไส้เดือนหมดเลย คือแบบ Amazing มากนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือไส้เดือนขยายมาเต็มเลย แล้วก็ข้างล่างนะคะ เราก็ไว้ใช้ หมักดินนะ เห็นไหมคะ นี่คือโต๊ะ เนื่องจากว่ามันเป็นบ้านในเมืองอะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เราก็พรีเมียมนิดนึง ก็เลยใช้พื้นที่ข้างใต้นะคะ ในการหมักดินปุ๋ยหมักนั่นเองค่ะ และเนี่ยก็เป็นบรรยากาศในสวนเนาะ ที่หนูดีแบบวันไหนที่หนูดีตื่นแต่เช้านะคะ แล้วก็นั่งสมาธิเสร็จแล้ว1ชั่วโมงเนี่ย หนูดีก็จะให้โควต้าตัวเองลงมาในสวนผัก เพื่อที่จะ enjoy เวลาในสวนผักอะทุกคน อุ๊ย ทุกคนดูนี่ดิผีเสื้อ คือแบบเฮ้ยระบบนิเวศเล็กๆในสวนนะ น่ารักไหม อุ๊ยนางมากินดอกดาวเรืองทุกคน Oh my god โอ้โห ดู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  เฮ้ย น่ารักละ อันดอกข้างๆ ชันโรงจ้า เห็นไหมคะ มีชันโรง นั่นไม่ใช่แมงวันนะคะทุกคน นั่นชันโรง คือชีวิตมันดีจริงๆอะ ในพื้นที่ตรงนี้ เนี่ยแล้วดูดอกไม้สิคะ คือดอกไม้สวยมากทุกคน ดอกไม้เยอะมาก ดิฉันก็ไม่อยากจะแบบอวยสวนตัวเองนะคะ แต่น้องสวยจริงๆ และทางฝั่งนี้ให้ดู ทางฝั่งนี้นะ ตรงพื้นนี้เดี๋ยวให้ดูทีหลัง แต่ให้ดูข้างบนก่อน ดอกมะรุมมาเต็มเลยค่ะ ดอกมะรุมมาทุกคน น่ารักไหม น่ากินด้วยอ่ะ นี่คือมะรุมนะคะ มีฝง มีฝัก มีอะไรเลยนะ แล้วก็ลงมาข้างล่าง ดอกเบญจรงค์5สีทุกคน เอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็มี นี่ให้ดูดอกเบญจรงค์5สี แล้วก็มาฝั่งนี้ อันนี้คือต้นมะนาวนะคะ ที่โดนด้วงกินตายไปเรียบร้อยแล้ว นี้เราเอาต้นอ่อนมาเพาะ แล้วก็นี่ อันนี้คือดงมะเขือ อยู่ดูข้างบนน่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ แต่พอดูข้างใกล้ๆนะคะ หรือเข้าไปดูข้างล่าง มะเขือยาวสีเขียวมาแล้วหนึ่ง นี่เสร็จแล้ว มะเขือม่วงมาแล้วอีก3ม้วนมาเลยนะคะ ยิ้มแป้น นี่มะเขือหลอดไฟมาแล้วลูกเบ้อเริ่ม มีอะไรอีก นี่มะเขือม่วงจิ๋วนะคะ อันนี้ไข่ม่วงนะคะ มะเขือไข่ม่วง นี่ทุกคนดู มะเขือไข่ม่วง น่ารักไหม และอันนั้นนะคะ ดอกเดซี่จิ๋ว น่ารักไหม เฮ้ย ดูสิ so cute เนาะ มันเป็นอะไรที่สดชื่นมากๆเลยทุกคน มะนาว มะนาว ปลูกไม่ค่อยเก่งนะคะ กันๆ แต่ก็ได้กินลูกอยู่ เนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็บานชื่นค่ะ มีบานชื่นแดง นี่ทุกคนดูดิ เฮ้ย น่ารักมาก แล้วก็บานชื่นเนี่ยค่ะ จะมีผึ้งมากินตลอดเวลา นี่พามาดู บานชื่นค่ะ นี่ทั้งดงเลย ดงเนี้ยผึ้งชอบมาก แล้วก็ดูผักเป็นการส่งท้าย อันนี้กวางตุ้งนะคะ กวางตุ้งมากวางตุ้งเนาะ กวางตุ้ง ผักกาดขาว ผักคะน้าต้นนั้น แล้วก็ข้างหลังนั้นคือดงมันเบนิฮารุกะนะคะ ผักกาดขาวดงเบ้อเริ่มเทิ่มเลย แล้วก็อันนั้นก็เจ้าผักเคลอยู่บนโต๊ะ มีบานชื่นอีกดงหนึ่งนะคะ อันนี้ดงบานชื่นน่ารักไหม นี่แล้วก็มีผึ้งมากินบานชื่นไหนคะ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยระบบนิเวศอะมันดีไหมอะทุกคน มันดีต่อใจแค่ไหนดูน้องกินดี so cute เนาะ หนูจะเอาดอกไหนคะ หนูเลือกสิคะ หนูก็เลือกไม่ได้นะคะ เนี่ยแล้วก็ดาวเรือง โห อร่ามมาก อ่ะ มาดูผึ้งกินอาหารเช้าหน่อยค่ะ อ๋อ so cute ดูดูดู น้องบอกกินอันไหนดีจ๊ะ ฉันเลือกไม่ถูกเลยจ้า ดอกไม้สวนเธอเยอะมาก นี่ซูมใกล้ๆ ถ้าน้องรำคาญหันมาต่อยตัวใครตัวมันนะคะ อ๋อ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 น้องตั้งใจมาก น้องจะกินอะไรอ่ะ นี่น่ารักเนอะทุกคน เนี่ยแหละ โอเค บรรยากาศของสวนเช้าวันนี้นะคะ สดชื่นมากๆเลยทุกคน แล้วก็ฤดูหนาวนี้นะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ปลูกผักนะคะ ฉวยโอกาสนี้ปลูกผักซะ เพราะคือมันเจ๋งมากๆจริงๆ มันคือแบบทำให้ชีวิตเรามันมีความสุขขึ้นเยอะมากเลยทุกคนเนาะ และนี่ก็ดูดอกบานชื่นของดิฉัน น่ารักไหมล่ะ แล้ววันนี้ขอโทษที่ต้องพูด ไม่เข้าใจทำไมต้องกระซิบ หนูดีคงกลัวแมว กลัว ดูดูดูผึ้งดูผึ้ง กลัวแมว กลัวแมวได้ยินเสียงดังๆของดิฉันแล้ววิ่งหนีนะคะ เพราะว่าภูมิใจมากที่แบบมีแมวมาอยู่ในสวนอะไรประมาณนี้ นี่อ่ะลูกสุดท้ายดู น่ารักไหมอะจีบด้วยนางจีบอะเอ้ยน่ารักเนาะนั่นแหละค่ะ ดูดิ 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 so cute ไหมอ่ะเอ้ย น่ารักมากเลย นะคะทุกคน อ่ะ แล้วเนี่ยแหละ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดูสวนเสร็จ เดี๋ยวดีต้องตัด ผักไปกินวันนี้ เพราะวันนี้เราก็จะตัด วันนี้ตั้งใจว่าจะตัดน้องไปปักแจกันด้วยเนาะ คือมีดอกไม้อย่างเงี้ยทุกคน หนูดีไม่ต้อง เสียงไก่ เสียงไก่ขัน หนูดีไม่ต้องซื้อดอกไม้ไป ซื้อดอกไม้มาปักแจกันอีกแล้วอะ คือแจกันถ้าเพื่อนๆดูไลฟ์หนูดีจะเห็นว่าแจกันดิฉันฟู่ฟ้ามาก ไม่ใช่อะไรเนี่ยแหละ แบบว่าสวนดอกไม้ที่หลังบ้านนะคะ โอเคเลยค่ะ และนั่นก็คืออยู่ฝั่ง หน้าบ้านไปไกลแสนไกลอันนู้นคือสวนที่แบบฝั่งนู้นเลยนะคะ พยายามจะจัดแบบญี่ปุ่น แต่ว่าในที่สุดกลายเป็นลูกไม่รัก เพราะว่าใครๆก็ลงสวนนะสวนผักกันหมดเลยนะคะ นี่คือสวนหลังบ้านเนาะ ส่วนสวนหน้าบ้านที่ตั้งใจจัดเป็นสวนเอาไว้ดูนะคะ ก็ <laughs> ไม่ค่อยได้รับความรักเท่ากับลูกรักหลังบ้านนะคะ โอเคเลยค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังดีพามาอัปเดตใหม่นะ มีอะไรให้อัปเดตเยอะมากช่วงนี้สวนแบบ หน้าหนาวนี่สวนสวยจริงๆเลยค่ะ โอเคเลยค่ะทุกคน enjoy your weekend นะ และเดี๋ยวคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ